นั่นดูวันลิงใหม่แล้วครับผม บาด ผลประกอบการนะครับผม โอ้ สวัสดีครับท่านผู้ชมเดี๋ยวจะพามาดูช็อตเด็ดเด้อนะครับผม นี่ครับช็อตเด็ดนะครับหว่านแหนะครับผม นู่นนะครับดูนาเขาครอบนะครับ ผักบุ้งนะครับผม เขาครอบผักบุ้งนะครับ เพราะว่าปลามันจะวิ่งอยู่ใต้นั้นนะครับมันจะแหวกว่ายซุกอยู่ใต้นั้นนะครับ ตอนนี้กำลังเอาผักบุ้งออกนะครับผม มาดูสิว่า จะเยอะมากน้อยเพียงใด รอชมเด้อพี่น้อง <laughs> โอ้นี่ครับ มีเคียวนะครับผม ใช้เคียวนะครับ ส่วนนาทางนี้ก็หวานลิงนะครับบองสวานะครับผม โอ้ ดูหลายตัวเลยนะครับดูหน่อยล้วงมาแล้วครับ ปึ๊บ นั่น โอ้ยปลามันมุดขี้ตมตัวนี่เนี่ย บองสวานะครับหวานลิงนะครับผม
อย่าพูดไทยวะ
นี่หวานลิงสวะเท <laughs> สวะเทเหลา
ผมได้หวานลิงผมหวานปลา
<laughs> ได้ปลานิลตัว <laughs> นั่นแทงแล้วครับอูแทงเอียนแล้วครับผมแทงปลาไหล <laughs> ดูครับบึดจำบึดจำบึดไอ้ยะ <laughs> ดูครับ ช็อตเด็ดเดี๋ยวนู่นนะครับรอดูช็อตเด็ดทางนู้นนะครับท่านผู้ชมนะครับผม ผลประกอบการนะครับผม โอ้ นู่น ก็ไปแล้วครับ
ไปบวชก่อนไปบวชก่อน
<laughs> วัดไหนบอกด้วยเด้อ <laughs> อันนี้ครับผลประกอบการนะครับผม ปื๊ด ชอบความอ้วนของปลานี่แหละ อ้วนเหมือนสาวแก่แม่ไม้เลย <laughs> อ่ะพี่น้องมาดูกันต่อครับช็อตเด็ดที่นี่นะครับผม <laughs> คนหนึ่งวานลิงนะครับอีกคนหนึ่งวานผักบุ้งนะครับผม <laughs> ดูครับจะเป็นยังไงครับผลประกอบการผักบุ้งนะครับผม <laughs> รอติดตามชมเด้อนะครับนั่นดูวันลิงใหม่แล้วครับผม บาด โอ้ นะครับผมนั่น ได้มาหลายตัวเลยครับ <laughs> <laughs>
15,000หารกันเลย
นั่นหว่านลิงมาอีกตัวแล้ว
นั่นได้แล้ว
พี่น้องดู
ตาจะเอาไหมล่ะ35,000นะ10 คนก็คนละ3,500
10 ตัวอีกอะ
โอ้หว่านลิง
แต่มีปลาบึกด้วยปลาบึกไม่อยู่ปลาบึกใหญ่อยู่
ได้ 10 ตัวก็โอเคแล้วล่ะ
หว่านลิงสวะแท้
เราประกันนะ100โลนะตา
นะครับนู่นแล้วดูช็อตเด็ดทางนู้นนะครับ
ฮะ ถ้าไม่ได้100 โลเดี๋ยวคือ
อู้พี่น้องนู่นหว่านลิงมาอีกแล้วหนูโอ้สวะแท้หว่านลิงนี่
ผมก็ ไม่ ผมไม่ได้กดเดี๋ยวพอกระชังไปด้วย
10 กว่าตัวแล้วครับผมแหเดียวนี่นะครับ
พอกระชังไปยังด้วย คนนี้นะ
อู้ได้10กว่าโลแล้วมั้งนี่เนี่ย ทั้งหมดนี่นะ ว้าดูครับ นู่นทางนู้นกำลัง
ตรงนี้นะแฮตั้งแต่แรกนะ
น่าจะปลดปลาแล้วครับดูนะครับผม
โอ้นึกว่าเอาขึ้นแล้ว แล้วผู้หมวดเนี่ยไม่เป็นพระเอกอยู่คนเดียวอย่างนั้น
ครับ
ดูครับ
โอ
นั่นหมด้เพราะว่า
ดูครับช็อตเด็ดนะครับผมอ้าวแต้มแรกมาแล้วนะครับ
ผมขนาดยังเข้า
ฮ่าฮ่า
โอ้ปลานิโกร
พี่น้องเอ้ย
นะ
ไปต่ำกว่า20 โล แหนั่นน่ะ
ปาด
แกได้อยู่แกคุ้มอยู่
นะครับผม
แกได้ประมาณ30 ตัว
30 ตัวแล้วอ่ะ
เอา
แกได้อยู่30 ตัว
30 ตัวแล้วบวกในแหอีก 30 ตัว
นะครับผมรอชมนะครับช็อตเด็ดนะครับผมอยู่ใต้ผักบุ้งนั่นแหละครับพี่น้อง
นับเลย ผมว่าไม่ต่ำกว่า30
แกคนหมา
นะครับ ช็อตเด็ดนะครับผม ผักบุ้ง <laughs> ไม่รู้ว่าปลาหรือผักบุ้งนี่เหลือผักบุ้งก้อนสุดท้ายนะครับ
ใกล้ถึงเวลา ใกล้ถึงเวลา
เดี๋ยวอุสตับจะไปถ่ายให้ดูด้วยนะครับ ก็บอกว่าตรงนั้นมีช็อตเด็ด <laughs> รอชมนะครับ
เด็ดแน่นอนครับ
ปาตีนเข้ามาเหยียบนะ
อุสตับย้ายมาอีกฝั่งหนึ่งนะครับผม นะครับมาดูช็อตเด็ดนะครับ
เด็ด
ผักบุ้ง
ผักบุ้งขึ้นตั้งเยอะ
<laughs> นี่ครับผมดูครับ
ไม่ถูกปลาเลย เพราะหาตัวนี้
จุบเลย
นี่ครับผักบุ้งนะครับ มาดูปลาซุกปลาผักบุ้งเด้อพี่น้องนะครับช็อตเด็ด
ปัดตีนเข้ามาก็ได้
มีแน่นอนนะครับมีตัวแน่นอนนะครับ
มีตัวแน่นอน
ปัดเข้ามา
แต่ว่าจะเยอะจะน้อยในรอชมกันนะครับผม
ปัดเข้ามา
ผมประกันที่30 ตัวหนู
นี่นะ
นู่นครับ
จริงวะ
นี่ถ้า30มันชนแล้วปัน
พี่วันลิงก็บอกว่าประกัน30ตัวครับแค่นี้นะครับ
มีคนรับประกันแล้ว
นู่นนะครับเพราะว่าพี่วันลิงก็หว่านปลาเล็กๆเขาได้ตั้ง 10กว่าตัว
ถ้าไม่ถึงเอามาให้ผมเลยดิ
นะครับมาดูวิธีการ
โอ้
15ไง
ตัวเดียว
นะครับเหลือก้อนสุดท้ายนะครับ
ขบวนสุดท้าย
ไม่ใช่เบาๆเด้อนี่ <laughs> หลายกิโลอยู่เด้อนี่นะ
ต้มให้หมู
ถ้ามีควายเอาไปให้ควายมันกินนะ
ตั ดอีกก็ขึ้นไปก็ตัดอีก ตัดไปชอบไป
เดี๋ยว
ซื้อเคียว
ใช้เคี่ยวนะครับ
ซื้อเคียวคมๆนะ
ดึงทีละก้อนนะครับ ดูครับชำนาญมากครับแสดงว่าทำบ่อย
สาว
<laughs>
เที่ยวเขากับไม่คม
<laughs> นะครับ ถึงเวลาครอบแล้วมาพี่น้อง
มาด้วยพี่น้อง
รอชม
ถ้าไม่ขยันออกกำลังกายหน่อยนี่
อันนี้ก็ถ่ายทำให้เรียบร้อยเลยนะ
<laughs> รอชมเด้อพี่น้องนะครับผม นะครับผักบุ้งก็เอาหมดแล้วครับ ตอนนี้ก็ปลดแหนะครับ
ว่ามันก็วิ่งหาแต่เราเลย
มาดูซิว่าจะได้ช็อตเด็ดสักกี่ตัวนะครับผม
ตุ้มตามตุ้มตาม ยกเลยพอดี
นะครับ ปลดแล้ว นะครับ
และแล้ว
พอเรียบร้อย
ตอนนี้ก็ หาปลาแหละครับ ตอนนี้นะครับ
นี่มันอยู่ฝั่งนี้
<coughs>
เนี่ยมันลอยอยู่งี้มั้ง
แต่ตัวนี้แป้นเบิดเลย เที่ยงหมดเลย
30ตัวอยู่ไหม
จะดูว่าได้กี่ตัวนะครับผม
ฮะ
อันนี้ได้ไปแล้ว2ตัว
ผ่านไปแล้ว2ตัวป่ะ
ครับ
ไปกี่ตัวแล้วผมหมด2ตัว
มันเอาไปใส่แล้ว2ตัว
เทียบดูว่าตรงนั้นมันเยอะกว่า
ทางเซียนแหด้านนู้นก็กำลังสู้กันอยู่นะครับผม
มันหนามันไม่ครอบ
ก็มีปลาหลงเหลืออยู่นะครับผมก็ค่อยๆเก็บนะครับ ทีละตัว2ตัวปลาดุกก็ยังขึ้นให้เห็นตัวอยู่ครับหลายอยู่ครับ <coughs>
ไอ้หนามันไม่อยู่นะ ปลามันจะอยู่บางๆ
ตามเลยมันก็ดึงี
พ่น้องเนาะ ตีฟองตรงกลางนะครับ
เอาดี
ว่าแหยังลอยอยู่ครับผม
อยู่กลาง
อู้หนูตีฟองเลยหนู
โอ้ปลาอะไรดิ้นแรงเหรอ
ปุด
ไม่ใช่กระตุก
โอ้ประตูละมั้ง
ตีฟองนู่นตีฟองนู่นพี่น้อง
รับกันรับกัน
เอา
เอาตีแหก่อนตีแหก่อนโอ้
ประตูละมั้ง
รุ่นประตูเด่น ผมว่าประตูแท้
โอ้ ยพี่น้อง
ประตูละมั้ง
ฟองฟึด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 เลยนะครับ
ผมได้ตัวนึงดึงแรงปะนี่ประตูแท้
ปลาคอใหญ่ปลาคอใหญ่
น่าจะ2 กิโลกิโลกว่า
ไหนครึ่งกิโล
ปลาปะตัวตัว
เอาไม่ใช่ช่อนเหรอ
ไม่ใช่ปลานิลตัวปลาปะตัวตัว
ปลาตัวตัว
ตัว
นั่น ได้หรือยังเนาะ
ปลานิลบ่
นิน
อันนี้ตัวนั้นเรามาปลานิล
อู้ปลานิลตัว
ปลานินตัว
ปลานิลตัวนี่
ขึ้นมาแล้วครับตัวที่3
นับเลยตัวที่3เลยบ่
ปลานิลตัว
ปลานินตัว
สาม ดูครับดูไซส์ครับดูไซส์ครับผม
คนลงดินจับง่ายกว่า
รุ่นพิมพ์นิยม
เอ้ย8 ขีดขึ้น
เอ๊ะประมาณ
ไอ้ 3 ตัวโลบ่
5
5 ขีดครึ่งโล ดูครับกำลังแขนสุดยอดนะครับ กำยังไงให้ปลาไม่ดิ้น
อะไรจับบ่อย
โอ้
จับบ่อย
จับแบบนั้นไม่ใช่จับปลาแล้วนะ
เอา
จับ
อันนี้ปลาอะไร
ปลาอะไรบู
เอา
ปลาไอ้ ปลาหมอ
ปลาเค็งปลาเค็ง
ปลาหมอรอดโอ้สลิด
โอ
โอ้
สลิด
ยนั่นแหละของแซ่บ
ปาดนะครับมีสลิดด้วยนะครับผม
4ตัว 5 ตัว
แต่ไอ้ตัวชนแรงน่าจะเป็นปลาช่อน
ปลาช่อนมา
นะครับ
เนี่ยตัวที่มันดึงตอนแรกเลย
ไล่ไปเรื่อยเหยียบเท้าดีๆเหยียบตีนดีๆ
เพราะว่าแหยังลอยอยู่ครับผม
โอ้นี่ มาแล้วมาแล้วไล่มัน
เดี๋ยวตีฟองวุ
นี่หอดเลยเบ็ด
มันฟองแบบนี้ผมว่าน่าจะเป็นปลาช่อน เนาะ
มันก็มีปลาพอมีปลาช่อนอยู่แล้วมันมีป่าตรงนี้ก็มี
มันต้องมีแหละ
เจอดุกยักษ์ก็
สลิดตัวนี่
โอ้สลิดนั่นแหละดี
โอ้สลิด
สลิดมันก็อยู่อย่างนี้แหละ
สลิดลายอยู่บ่
มันมาอยู่กองอันนี้แหละโดน
ป๊าด ดงปลาสลิดนะครับผม
ดง โดนดงดงเลยนะเนี่ยปลาสลิดเนี่ย เวลาหว่านปุ๊บวิ่งเข้าหมดแหละ
มาดูครับผม
เราจับมันแหละตัวนี้
สลิดไทยนะครับไม่ใช่สลิดเขมรนะครับผมเฮ้ยนินตัวเฮ้
โอ้ ย
ย
นึกว่าแต่สลิด
ป๊าด มีหยกคน
เอา
ทำไม
ไทย
ห้าตัวห้าตัว
มันไม่ถูกไอ้คมมันน่ะ
ห้าตัวผ่านไปครับ
เออ
ปลานิลนะครับผม
มัน
สี่ตัวแล้ว
เรียบๆนี่ว่าแต่สลิด
เหลืออีกเยอะนะครับผมว่าแหยังลอยอยู่นะครับผม
ไอ้มันดิ้นแรงนี่น่าจะเป็นปลาช่อน
โอ้ไม่ได้หามันง่ายๆเด้ออย่างนี้
โอ้
เอา
กำลังนะ
เพิ่งจะจับ
เพิ่งจะจับ
เพิ่งจับได้แล้วสี่ตัว มาดูครับ อีกตัวหนึ่งครับ กำลังล้วงเหงือกนะครับผม
ไม่แย่ยาก
<laughs> แย่ยากแท้ <laughs> อุ้ยนี่ฟองขึ้นนี่ต่อหน้าพี่นี่นะ นี่ โอ้ฟองขึ้นบึดบึดบึดเลยนี่
โอ้อันนี้มันก็ยากนะ
เนี่ยนี่ตัวนี้วิ่งมาตรงฝั่งเลยเนี่ย นางฟ้านะครับดูครับดูครับ
นิน
โอ้
ได้แล้ว
นู่นของกรอยพายมาอีกทมเลยเบียโดลตรอข้างหลังมันโดลมาอย่างนี้
ทางไหน นับเลย6 ตัวแล้ว
ไปแล้วพี่น้อง
ตัวแล้ว
ปั๊บ นะครับ
ตรงไหนตรงนี้บ่
ครับผมตรงด้านหลังเบียโดลฟุบโมนตรอย
มันดอล
ไอ้ตรงนี้ตีฟองอย่างใหญ่เลยเนี่ยตรงนี้
มันดอลนะมันดอลนะ
มันโดลครับมันโดล มันโดลตัว
มันดอลมันดอล
ภาษา ที่อื่นเขาไม่รู้เรียกอะไรแล้วบ้านผมเรียกมันดอลตัว
มันดอลขึ้นใช่ไหม
ครับผม
อันนี้เป็นภาษาสายตรงเลยบ่
<laughs> มันดอลตัว <laughs> บ้านอื่นเขาไม่รู้ว่าเรียกอะไรแล้ว
ไอ้ตัวน้อยยังไม่เอาเอาตัวใหญ่ก่อน
เอาตัวใหญ่ก่อนมันร้อนไล่งั้นเอาตัวใหญ่ก่อน
นั่นนะครับมีหลายตัวเด้อเนี่ยนะครับ
คุมเชิญไอ้ตัวน้อยมัน
ให้มันว่ายไปก่อนให้มันเหนื่อยก่อน
ไปก่อนเอาไอ้ตัวใหญ่ก่อน แยงเรือก่อน
ดูครับนาเขากำลังจับ ตัวบางใหญ่นะครับ ดูสีหน้าครับผม
แยงเงือกอย่างเดียว
ล้วงเหงือกอย่างเดียวครับผม
หนึ่ง
อึบอึบอึบ
8 ขีดนะอย่า
ปาดคุ้มแล้วตัวเดียวก็คุ้มแล้วนี่นะ เพราะเดี๋ยวถ่ายคลิปก่อน
เกือบโล8 ขีด
โลกว่าโลกว่า
ถึงไหมโลเนี่ย
โลกว่าครับ
โอ้มีตัว
โลขีดโลสองนะครับโลขึ้น เอา
รวมแล้ว
<laughs>
เก็บแล้ว
นะครับอีกตัวแล้วครับผมไอ้ยา โอ้นี่ไซกำลัง ต้ม นะครับ แต่ปลาเขาอ้วนจริงนะครับอ้วนๆเลยนะครับผมปลาบ่อนี้นะครับ ความอ้วนผ่านนะครับผม
จับยาก
ได้แล้วอีกตัวหนึ่ง
เย็นเงือกอย่างเดียว
<laughs>
เย็นเงือกได้จบนั่นแหละ
นะครับผม
ใส่อีก
ก็เก็บไปเรื่อยๆนะครับเหลืออีกเยอะนะครับอีกหลายตัวนะครับผมปลานะครับผม
ปลาอะไร
ก็คุ้มนะครับเอา นาเขาเอาผักบุ้งนะครับครอบผักบุ้งนะครับ
อย่าบอกรถไถ
ในเวิ้งบ่อมันจะมีผักบุ้งอยู่มุมหนึ่งนะครับผมก็ เลยเอาแหนะครับอู้พี่น้องน้องก็มีช็อตเด็ดเหมือนกันนะ รถติด
<laughs> ช็อตดึง
ไปแล้วนะครับผม
ช็อตดันนะ ปลาอะไรรับขึ้นมาอีกแล้วเรื่อยๆครับ
ท่านผู้ชม
เก็บเรื่อยๆครับ
นั่น
น้องคนนั้นทำไมก็ได้ปลาเยอะเลย
อย่างไรถึง
ตรงไหนตรงนี้
มาทางนี้อีก
ไม่รู้มันแกหวานไงไม่รู้ได้ปลาช่อน คิดว่าใช่
พี่น้องนู่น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 เลยครับ เอา
ไปข้างหลัง
เอา
ข้างหลัง
เอาไปทางไหน ปลานิลบ้าง
ปลาอะไร
ปลานิลใหญ่ ช่อน
ปลานิลมันจะเร็วขนาดนู้นโมปลานิลมันไปเร็วหรอกปลาช่อนแล้วนะ รวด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 อะไรตีดีๆไปหรอก
ฟองตรงนี้
เนี่ยปลาช่อนมันเดี๋ยวมันจะขึ้นมาข้างบนไม่ลงหรอกข้างล่างถ้ามันไปไม่ได้มันยิงขึ้นบนเลยหาทางออก ใหญ่ใหญ่ไหมคิดว่าใหญ่ไหมเป็นโล
เนี่ยจ่ายตังค์กีตาอภกบะยัวบ่ใบรวยบาทเกลือ
ปลาอะไรขึ้นตรงนี้นี่นี่นี่น้านี่ตีฟองนี่ตัวนี้แหละมันจิบหายใจนั่นตรงหน้าตรงนั้นน่ะฟองนี่แหละ นั่นแถวนั้นแหละ ฮึบฮึบ
ไหนล่ะ ไม่เห็น
วินี่เฮยหมายวุบมวย
คนหมานไปยังไงตัวหมาน
นี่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 เอาไอ้จ้ะ
นะ
นินบ่
ที่จังเนี่ยตอนแรกหมวดเขาอยากได้ตรงอ่ะบอลพยายรมเนาะนะ
อ๋อโอ้ดีแล้ว
ก็เลยปรับใจยี่ยึงเนี่ยเตตราไตรเตตราไหมา
เสร็จ มันตรงนี้แหละล็อก
โดนแล้วได้แล้วเอา
จับตาย
จับตาย
นู่นทางนู้นก็ได้ครับนู้นก็แปะจรังได้เหมือนกันครับนู่น
สายไปจะรังตอนนี้
โอ้นะครับ หวานลิงนะครับผม
แม่เก็บแม่เก็บกลับบ้านป้าแม่ก็ไม่จีเลยเรากรอยจีเลยสินะ
มาดูครับนาก็ได้ปลาอะไรปลานิ่นใหญ่ป่ะนะ
จ้าโอ้ยแต่บ้านไตรตัวละ
เฮ้ยทีเด็ด
ครึ่งโล6 ขีด6 ขีด 6 ขีดครึ่งโล6 ขีดได้อยู่6 7 ขีด
ปลาคอใหญ่ครับปลาคอใหญ่
บักข้อใหญ่อีก3 ปี
เอ้ย
ถ้ารุ่นนี้นี่สาวกันเลย ถ้ารุ่นนี้นี่สาวเลย
โอ้ย ช็อตเด็ดนะครับผม
ช็อตเด็ดครับ เขาไม่หว่านปลานิล หว่านปลาช่อน มันยังเหลือเยอะ ปลายังไม่ได้กินง่ายๆ นะปลานิลเนี่ย
กระตุ้นหว่านทีเดียวเอง เพราะหว่านทีเดียว มันมีแอ่งอยู่ข้างๆ แล้วนะ อย่างงาม
ดูครับ น้าก็ได้อีกตัวแล้วมั้งเนี่ย
ได้หลายตัวแล้ว
เห็นนิ่งๆ น่าจะใช่นะครับ ดูทรงแล้ว <laughs> ปลานิล
ปลาอะไรก็เอา
ปลาอะไรก็ถ่าย
ปลาอะไรก็ถ่าย
เอ้ย เอานะครับผม
ช็อตเด็ด
นะครับ
บวชไม่บวชไม่รู้
ก็
ได้
ช็อตเด็ดนะครับผม ดูกันเพลินๆ นะครับ ก็วันนี้ก็มาถ่ายนะครับ บ่อนะครับผม ที่บ้านโคลดนะครับ ตำบลโคกยางนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเก็บตกนะครับ ช่วงท้ายแล้วนะครับผม ก็เห็นน้าเขาครอบนะครับ ครอบผักบุ้งนะครับ ทางต้นบ่อมันจะมีผักบุ้งนะครับ เวิ้งหนึ่งนะครับ น้าก็ครอบ ก็ได้ปลาหลายตัวนะครับ ตอนนี้ก็กำลังจับอยู่นะครับผม เหลือเยอะนะครับ เดี๋ยวอุ๊ชิตับก็จะขออนุญาตถ่ายทำแต่เพียงเท่านี้นะครับผม ก็เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อนะครับ แมวบองโอนนะครับ ก็เจอกันใหม่นะครับ กดติดตาม กดแชร์ กดอะไร กดตะพึดตะพือให้ผมด้วยนะครับ เจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ